สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะไปไหนคะ
ไปทะเล
ไปทะเลกับใครบ้างคะ
ไปทะเลกับมาม่ากับป๊าป๊า
ว้าว
เห็นดำๆอยู่ตรงนู้นไหม เห็นไหม คือเรือ ใช่ดำๆอยู่ เรือหาง
วันนี้เรามาเที่ยวอะไรกันคะลูก มาเที่ยวทะเลกันที่จังหวัด หัว ประจวบคีรีขันธ์
อะไร
เดินมา ให้ตรงนี้ไหมคะ ไหม
มันโคลนมันแข็งวะเนี่ย
ลองวางเลย ถอดรองเท้า แน่นเลยลูก โอ้น้ำร้อน
เหรอ
ไม่ปุดๆนะ นี่ไว้ไว้ไหน
หนูต้องไปตักข้างบนตรงไหน น่าจะรดน้ำกันอยู่ตอนนี้ นี่ ไปตักน้ำมาใหม่ไป อันนี้คืออะไรคะรดน้ำเหรอหนูไปลึกๆนู่น อันนี้มันต่ำไปลูก มันตักได้แต่ทราย
ตักน้ำเลยตักน้ำเยอะ
แต่ฟ้าไปทะเลนะ
ๆได้
ของเราฟ้าจะไปทะเลนะ
ฮะ น่าจะเย็น
เย็นดิ
ตรงนี้มันโดนความร้อน
ป๊าไปทะเลดีกว่า
แต่มาอยากไปทะเลไหม ไปทะเลใช่ไหม ไป
อู้ ว้าวโอ้ มันพัดทรายและเศษหินมา
ทำอะไรคะ ตักอะไรคะ ตักน้ำเป็นรถดินทราย <laughs>
ขนม ขนมมีรอยเท้าด้วยนะ
อุ้ยมีรอยเท้าขนมด้วย อุ้ยรอยเท้าป๊าป๊ากับหมาม่าด้วยอ่ะ
ขนมมีรอยเท้าด้วยนะ
เดินตามรอย
เดินรอยเท้าใครอ่ะ
รอยเท้าขนม
รอยเท้าป๊าป๊าเหรอหนูเดินตามเท้าป๊าป๊า โอ้ยวิ่งวิ่ง
<laughs> วิ่งวิ่งวิ่ง
กินทรายเข้าไปแล้วค่ะ โอ้ยหน้าแดงแล้วลูกเอ้ย
เดี๋ยวไปเล่นสระว่ายน้ำที่โรงแรม
จะไม่สบายไหมเนี่ย จะไม่สบายเปล่ากลัวจังเลยตากแดดมาก
ชอบทะเลไหมคะ
นุ่นนุ่นทางทางนี้
มีเกาะด้วย มีเกาะด้วยเห็นไหม เกาะ
ขนมไปไหน มายืนก่อนเร็วมันไม่เป็นไร ยืนก่อน
ว้าว
โอ
ว้าว้
คลื่นเป็นไงบ้างเย็นไหม
ย่า เออ ตอนนี้คลื่นเนี่ยคลื่นจะมาแล้วคลื่นจะมาแล้ว
ว้าว
วิ่งดิ เราต้องมีเรือสูง เพราะ เพราะว่ามันเป็น
เป็นทรายเป็นหินเหรอ
เป็น เปลือกหอย
<laughs>
ไหนดูดิ
ว้าว
วัดดิ ขนมดีลูก เฮ้ยลงเลยเหรอนั่งเลยเหรอโอ้ยมา
โอ้ my god <laughs> ไม่เป็นไรนั่งก็ได้ให้เขานั่งก็ได้
ไม่เปียก อ่าวายวาย วายป๊าป๊าเล่นด้วย
ว้าย วันนี้เราหลับอุ้ยขนมดูปู มีปูเสฉวนด้วยลูก
โอ้ปูของจริงเลยค่ะ
ปูตัวเล็กอย่าไปคำมันนะ
ดูอย่างเดียวเลย
บ๊ายบายกัน
ตีดิดิตีดิดิตีดิดิตีดิตี
จะหมดแล้วอีกสองสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นเขาไม่สวยเลย โอ้สวยมากค่ะ
<laughs>
ไหนมามายืนข้างหลังลูก
นี่คือเช้าที่เราจะกลับแล้วนะครับ เป็นเช้าที่สดใสมาก เหมาะกับการเล่นน้ำ พระแดน ข้างหลังคือเขาตะเกียบนะครับ
สวยมากค่ะ
ขนมสนุกไหมคะ พูดดังๆซิว่าสนุก
สนุกอยากมาอีกไหมคะ
สะอะไรนะ
อยากมาอีก
อยากมาอีก